สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันลุงนภาบางแดงนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่สุโขทัยแต่ไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวนะคะ เรามาเยี่ยมชมเกษตรกรด้วย เกษตรกรท่านนี้นะคะทำพริกค่ะ แล้วเอานุชฟอร์ไลฟ์ของเราไปใช้บอกโอ้โหพริกของเขาดกมากๆ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของแปลงพริกกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามลุงมาเลยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะพี่
ชื่อจันแรมศรีฤทธิ์ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่อำเภอศรีสำโรงตำบลทับพึ่งจังหวัดสุโขทัย
ลุงนึกว่าพี่จะบอกว่าอยู่ตรงลุงถามว่าอยู่ตรงไหนกันอยู่ในป่าพริก
อยู่ป่าพริก
<laughs> อันนี้พริกของพี่จันแรมอะพี่ มันเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่คะเนี่ยที่เรานั่งกันเนี่ย
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่แล้วพรุ่งนี้จะเก็บพริกใช่ไหม
เก็บพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แต่ต้องถามก่อนว่าพี่จันแรมเนี่ยใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยใช้ยังไงพี่
ใช้ฉีด
สูตรหนึ่งนี่
สูตรหนึ่งก่อน
ค่ะแล้วใช้ปริมาณเท่าไหร่คะพี่
50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะสูตรหนึ่งเนี่ย50
จ้า
ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะคะ
จ้าจ้า
แล้วพอมันเริ่ม ออกดอกเหรอพี่
ค่ะ
แล้วมาผสมสูตรสอง
ใช้สูตรสองตาม
ตามมาแล้วมันประหยัดไหมพี่ใช้50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรเนี่ย
ประหยัด
ประหยัดมากๆเลยแล้วผลออกมาแล้วคะพี่ลำต้นอะไรมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดูดีตอนแรกต้นเล็กก็คิดว่าพริกต้นไม่โตนี่พอฉีดนุชฟลายต้นโตขึ้นมาได้เนี่ย
อ๋อ
กลัวต้นจะทนเม็ดไม่ได้ตอนแรกอะ
อ๋อพอมาฉีดแล้วมันเหมือนมันโตขึ้น
จ้ะ
แล้วติดดกไหมคะพี่
รู้สึกจะดกกว่าปีแล้วปีที่แล้วไม่ค่อยดก
ปี อ๋อแล้วน้ำหนักล่ะพี่
ก็ไม่รู้ปีนี้2 ไร่เก็บรวดเดียวมันได้2 ตันน่ะ
แล้วปีที่แล้วล่ะคะ
ปีที่แล้วมาทำ4 ไร่2 งานเก็บ รวดหนึ่งได้3 ตันที่ว่าเอาดกจริงๆเลยนะ3 ตันสูงสุด
สูงสุดแสดงว่า
สูงสุดนะ
แสดงว่าของเราในยตั้งแต่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยมันโอเคเลยใช่ไหมพี่ประทับใจ
ใช่ งวดนี้ก็จะเก็บพรุ่งนี้คิดว่าได้2 ตันเนี่ย
2 ตันขึ้น
2 ตันขึ้นน่าจะได้
แล้วเรื่องปัญหาพี่ปัญหาแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันมีไหมปัญหาเรื่องพริก
ก่อนปัญหาก็พวกยอดพวกแมลง
เนี่ยนะพี่
จ้ะ
พวกยอดพวกแมลงแล้วพอใช้นุชฟอร์ไลฟ์เป็นไงบ้าง
ก็เบา
เบาเหมือนมันช่วยลด
ต้นทุนพวกยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ย
ต้นทุน อ๋อ แล้วปุ๋ยแล้วพี่ประหยัดไหม
ประหยัดปุ๋ยใส่น้อยมากเลยปีนี้
ปกติพี่ใส่ไร่ละกี่ลูกอะ
3 ลูกกว่า4 ลูกแล้วใช่มั้งปีนี้เพิ่งจะหมดไป2
แล้ว
ลูกกว่า
ปีเนี้ยนะพี่แล้วปีที่แล้วมันปกติต่อไร่เนี่ยมันใส่ 3 ลูก
ต่อไร่ ใช่
ถ้า2 ไร่มันก็6 ลูกเลยใช่ไหมพี่อุ้ยลดไปตั้ง4
ใช่
กระสอบเชียวเหรอ โอ
ก็รู้สึกมันจะนั่นจริงๆใส่ปุ๋ยน้อยมากปีนี้
้ ใส่ปุ๋ยน้อยมากโอ้โหพี่บุ้งเด็ดได้ไหมเนี่ย
ได้
สีมันสดมันสวยมากเลยอะ เขาเก็บอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
สีแบบนี้เลย
ใช่
ถึงจะเก็บแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเขียวๆบ้าง
อย่างนี้ยังใช้ไม่ได้
เขียวๆบ้างเนี่ยยังใช้ไม่ได้
ยังใช้ไม่ได้
แต่ต้องเก็บแดงๆแบบนี้
ใช่
มันเนื้อมันหนาไหมพี่แดเอยพี่จะแรม
หนาปีนี้มันหนาแน่นนี่
เนื้อแน่น
ปีที่แล้วจับเนี่ยบีบปุ๊บมันจะยุบ
หมดหรือยังที่ใช้เนี่ยพี่นุชฟอร์ไลท์อะ
ยัง
ยังเลย
ยังใช้อยู่
คุ้มเลยใช่ไหมพี่ยันเก็บเกี่ยวเลยนะคะ
<laughs>
แล้วพี่พริกเราเนี่ยจะเก็บได้กี่รอบ
โอ้โห
ปกติ ทุกๆปีที่เคยเก็บมา
กี่รอบเนี่ยสะงวดปีที่แล้วประมาณ4-5 รอบ ปี
อืม
นี้น่าจะกว่าเพราะมันยอดน่ะ
อ๋อมันคือมันเพิ่มไปใช่ไหมพี่เหมือนกับว่าอายุการเก็บของเราก็ได้นานขึ้น
ใช่ ใช่
พี่ ประทับใจไหม
ประทับใจ
ช่วยบอกความประทับใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึง เชิญชวนท่านผู้ชมมาใช้นุชฟอร์ไลท์ของเราเนี่ยมันดียังไงพี่
ลองซื้อไปใช้กันได้เลย
อืมถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้อะเนาะ
รับประกันว่าถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้
แล้วพี่จะแลมาใช้กับพริกอย่างเดียวไหมเนี่ย
ใช้ฉีดยาด้วยอีก
ยาสูบใช่ไหมโอ้โหรอบที่แล้วมาแบกซะเออเหอค่ะก็พี่จะแรมบอกว่าให้ลองเถอะค่ะลองไปใช้
ใช่ อยากให้ญาติพี่น้องลองใช้ดู
อืม
ถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้
เราถูกหลอกมาเยอะแล้วเนาะ
ใช่ใช่
อะไรใครเขาก็ว่าดีมาลองดูอีกตัวหนึ่งนะคะนุชฟอร์ไลท์ว่าจะดีจริงหรือเปล่านะคะ
และประหยัดด้วย
ประหยัดนะคะท่านผู้ชมค่ะโทรมาเลยนะคะเบอร์โทรข้างล่างเนี้ยแล้วคุณเอาไปลองใช้ดูไม่ใช่กับพริกอย่างเดียวนะคะทุกพืชนะคะ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ค่ะ ใช่เลยค่ะใช่ไหมคะพี่
ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ